สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านและพิธีกรครับและลูกๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน ผม เขาเรียกว่าพ่อใหญ่สุขจันทร มาจากเขื่อนราศีสไล ผมมานั่งสังเกตการที่อาจารย์ที่เล่าขึ้นมา คล้ายๆว่าเขาจะแปรรูป การศึกษา ผมจึงอยากเสนอสั้นๆว่านะเอาไปเก็บเป็นความคิดนะ เราต้องช่วยกันผลักดันเรื่องนี้ ให้พ้นวิกฤตไป ถ้าอย่างนั้นคนจนเข้าไม่ถึงแน่นอนครับ เป็นอย่างไรถึงว่าจะเข้าไม่ถึงเทอมหนึ่งก็ 40,000 50,000 คนจนเข้าถึงไหมครับไม่ถึงครับ อย่างผมชาวไร่ชาวนา กรรมกร อยากจะส่งลูกเล่าเรียน ให้มีความรู้ความสามารถ แต่ก็เงินไม่พอเงินไม่ถึง ถ้าเขาแปรรูป แบบที่อาจารย์พูดมา คล้ายๆว่า เขาไม่อยากจะให้คนในวงการภายนอกลูกชาวไร่ชาวนาขึ้นมาเป็น อาจารย์หรือด็อกเตอร์เหมือนเขา ผมก็จบสั้นๆนะครับสวัสดีครับ